สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนุ่นก็จะมาบอกเกี่ยวกับต้นสาวน้อยประแป้งนะคะว่า พิษของต้นสาวน้อยประแป้งเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังในการกำจัดนะคะ หรือว่าเพาะพันธุ์ต้นสาวน้อยประแป้งเนี่ยต้องระวังอย่างไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆคะพิษของต้นสาวน้อยประแป้งนะคะ จะอยู่ตรงยางของเขาเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าโดนผิว ก็จะคันนะคะ แล้วก็แสบมากด้วย แล้วถ้าเกิดเอามีดเนี่ยค่ะ ไปเฉาะนะคะ น้ำกระเด็นเข้าตานะคะ ก็ตาก็จะแสบมาก แสบมากๆเลยนะคะ ก็เวลาปลูกนะคะ ก็ต้องระวังอย่าให้ยางเนี่ยค่ะ โดนผิวนะคะของเรา ก็ทำให้แสบคันระคายเคืองได้นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงเนี้ยยาง พิษของสาวน้อยประแป้งนะคะ ก็อยู่ตรงยางนั่นเองนะคะ ก็หากเพื่อนๆนะคะ หรือท่านผู้ชมปลูกก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของนุ่นนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ